สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปัน แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นำแนวทาง คนคอหวยมาฝากค่ะ แนวทางบนคนคอหวยเนาะค่ะ คลิปก่อนที่ลงให้นะเป็นแนวทางล่างเนาะค่ะ อันนี้เป็นแนวทางบน เอามาฝากมาตอนให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมกันค่ะ ข้างหนึ่งเป็นของเก่า ข้างหนึ่งเป็นของใหม่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นของใหม่เด้อค่ะ งวดประจำวันที่ 16 เดือน 8 ปี 64 ค่ะ เพิ่นให้วิ่ง 2 เด้อค่ะพี่น้อง เพื่อนๆ วิ่ง 2 ให้ 22 02 12 42 52 แล้วก็ 72 55 50 57 แล้วก็ 54 อันที่เพิ่นเน้นให้ 22 52 กับ 55 45 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ 54 งวดที่แล้วไอ้ตัวเน้นเพิ่นก็เข้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ 61 เพิ่นเน้น 61 ให้กับเข้า 61 เพิ่นสิเน้นไว้สี่หางค่ะพี่น้อง เพื่อนๆก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วคนคอหวยนี่เข้าทั้งล่างทั้งบนเลยเด้อค่ะ ต่อไปนี่เป็นเลขของ เลขอันนี้เพิ่นสิลงให้พอสิ้นปีมาเพิ่นก็สิลงเป็นแนวทางให้เป็นจนสิ้นปีค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วนี่เข้า 61 ตรงๆ งวดนี้ก็ให้มาใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ 83 84 93 94 96 รอผลนะคะพี่น้องเด้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำค่ะ เอาไว้ให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมกันค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้มาให้เบิ่งสามแบบ สามสไตล์ สามแอดดอกค่ะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเบิ่งอะ บ่ทันก็แคปไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ แคปเอาไปเป็นตัวอย่างไปเป็นแนวทางค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเป็นของแม่น้ำหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อวานเพิ่นไลฟ์สด บอกเลขหางเดียวค่ะ 5995 งวดประจำวันที่ 16 เดือน 8 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เลขแม่น้ำหนึ่งงวดที่แล้วเพิ่นให้ 904 ก็บ่เข้าเนาะค่ะเนาะ แต่ว่างวดนี้เพิ่นให้ฟ้าวให้ก่อน ให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ค่ะ ลอตเตอรี่วางแผง เพื่อนๆก็สิได้ไป หาซื้อไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกแอดทุกท่านนะคะเด้อขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมกันค่ะพี่น้องค่ะ ขอพี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ถ่ายคลิปก็เอาของคนคอหวยไม่เบิ่งอีกรอบเลยค่ะพี่น้องเนาะเพื่อพี่น้องบ่เห็น เบิ่งบ่ทันโชคดีร่ำรวยร่ำรวยนะคะ